ข่าวเศร้ามะเร็งปอด พรากชีวิตผู้รับบทอุลตร้าแมน จากไปวัย เจ็ดสิบสี่ ปี แฟนๆ สุดเศร้า ดันจิโร่ผู้รับบทอุลตร้าแมน เสียชีวิตในวัย เจ็ดสิบสี่ ปี หลังป่วยโรคมะเร็งปอดมานานหลายปี วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกหก เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของแวดวงบันเทิง เมื่อล่าสุดมีรายงานว่าคุณดันจิโร่ ผู้รับบทโกอิเดกิ อุลตร้าแมนแจ็คได้เสียชีวิตลงแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนา ในวัย เจ็ดสิบสี่ ปี คุณดันจิโร่ได้รับการวิจัยฉัยมาแล้วว่าเป็นมะเร็งปอดตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด และเข้าการรักษามาโดยตลอด ทั้งนี้งานศพของคุณได้จัดขึ้นโดยมีเพียงครอบครัวและญาติสนิทเท่านั้น ทางต้นสังกัดได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการระบุว่า เมื่อเวลาตีสี่สิบสี่ โอ๊ย เอ้ยเพื่อน เช้าตรู่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ดันจิโร่ถึงแก่กรรมด้วยวัย เจ็ดสิบสี่ ปี ในฤดูร้อน ปี สองห้าหกศูนย์ ดันจิโร่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งปอด แม้ว่าเขาจะป่วย แต่เขาก็ไม่เคยสูญเสียอารมณ์ขันและความดีใจของเขา และยังคงเดินหน้าต่อไปด้วยการทำงานที่เต็มไปด้วยพลังในการดำรงชีวิต น่าเสียดายที่อาการป่วยนั้นแย่ลงจากปลายปีที่แล้ว โดยงานศพจะจัดขึ้นโดยญาติสนิทเท่านั้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ